สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา
โอ้โหเสียง
เสียงกู
เสียงเป็นอะไรวะ
เอาแล้วหนึ่งเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
อืม
ค่ะ ก็คือพยายามจะบีบเสียงแล้ว
รู้เลยว่าดูจะดูใคร
จะได้แบบว่าไม่จะได้แบบ feeling เหมือนแบบเป็น
แบบ
นะ
น้องๆนะ
เออ
อ๋อ
คะ
เออ
เป็น
วันนี้
ก็คือ
อะไร
เราจะพาทุกคนไปอยู่บนเวที T-Pop Stage ค่ะ กับน้องๆใครบ้างนะคะทีที
ก็คือจะมีเป็น Billkin X พี พี Grid ค่ะ X โฟร์อีฟ ค่ะ
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ไม่ต้องทำเอง
<laughs> คือจริง จริง
อ่
มาสู้
ทำเอง
มาสู้กูกูกับมึงก็คือ
า
อืมแบบหน้าอย่างเงี้ย
ปล่อยมันเลยปล่อยมันเออ
แย่ง
ไม่หน้าคือแบบ
<laughs> ไม่ใช่
แย่ง
ซึ่งดีๆก็คือของบิ บิลกินพีพีกริดแล้วก็น้องๆ โฟร์อีฟ อะก็คือเราเคยทำไปแล้วเนาะชื่อเพลงว่าแลกกัน
อ่า แรกเลยปะ
แลกเลยปะ
ปะ
หูวิหู
ไอ
เออ
ฮูวีฮูวีฮูฮา
ดูอายุจ้ะ
ใช่ แล้วก็ของของบี
ดูอายุเลยจ้ะ
เอ็น เค ก็คือจะเป็นเพลง Sayonara
ไซโยนาระครอ
Crawl เหมือนกัน ซึ่งเราทำเนื้อเหมือนกันเนาะ
อ่า ใช่
ทำเราใช่เราทำไซโยนาระครอหลายเวอร์ชันม
ไปดูได้ค่ะ
หลายเวอร์ชัน
าก
จริง
แล้วถ้ารู้ว่าเพื่อนเราเป็นแฟนคลับทั้ง บี เอ็น เค Billkin พี พี หรือ โฟร์ อี อย่าลืมอะไร
จริง
อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วย
กดไลค์กดแช
กดไลค์นะ
กดแชร์
ร์
คะกดไลค์ให้พวกเราด้วย
กด Subscribe ด้วย
กด subscribe
ไปเดี๋ยวเรา
โอเค
กดได้ยัง
ไปเริ่มที่
กดแล้วได้
กดแล้วยังยังโอเค
กดก่อนนะเดี๋ยวจะให้
ยังเหรอกดก่อน
กดละ
ดู
กูก็คือมองนิ่งแล้วนะหนึ่ง
ยิ้มยิ้มแบบพีพีดิ
สามสองหนึ่ง
กามกู ดังแกรก
จริง
เราไปดูกันเลยค่ะ
เป็น แต่ละคน
อุ้ยยิ้มอย่างนี้
เออ พีเพเกรด ทำไมไม่เอาบิวกินก่อนล่ะ
เอ้ยยิ้มแบบบิวกิน
เฮ้ย
มายิ้มแบบน้องๆโฟร์อีฟสิ
อ้าวแล้วในโฟอีฟ
I love I love
เอาสิเลือกเลย
เออโฟอีฟ
นี่ไง
เป็นอาอาย
สดใสเฟอร์
แรกเลยป่ะ ฮู
หูย
วี
หูวิว
วี เฮ้ยเขาทำอ้าวชุดเดิม
อุ๊ย
อุ้ย
ชุดเดิมในมี
ผมสั้นเหรอ ผมสั้น
ใช่เออทรง
เออผมผม
ตัดผมใหม่ปะ
ผมคนละแบบเนาะ
สั้นลง
เออ
ผมสั้นแต่ชุดเดิม ที่เขาทำเขาทำ backdrop ดีตลอดเนาะพวก T-pop อะ
เออ
จริงสีสดมากอะ
เนาะ
เหมือนในฉากเหมือนฉากใน เอ็ม วี เลยอะ
จริง
จริง
เออ แหมพีพีที่ก็ตั้งเยอะไปเบียดทำไมล่ะ
ดูดิเสื้อนางเสื้อนางก็ยังมีความเป็นแบบซีทรู
ความชุดข้างในอะ ความชุดข้างในนางอะ
ใช่เออ
เออ
เอาไป เออน้องพันช์
อ่า
ไม่ออก
ตอม เปเป้
แลก
เปเป้
เต้นเป็นเราเป็นนะ
ฉัน
อ่ะ
ความสุขของเธอ
หูวิห
อุ้ยู เอายัง
เขาทำเป็นรูปหัวใจนะ
ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย Come on, come on, come on. Come on, come on
เออชอบเบอร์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 
เขาพูดว่าอะไรนะ ได้บ่อได้บ่อเหรอ
เบโบเบโบ
ได้บ่ได้บ่
อ้าวเหรอ
ใช่
เออ นี่เขาเรียกเป็นภาษาเหนือ เขาเรียกเป็นภาษาเหนือเราไม่ได้เป็นภาษาอีสาน
ใช่
ชอบโจลินอ่ะเออ
เออใส่สารู
กร กรูกรูกรู
เอาจริงพอดูพอดูโฟอีฟบ่อยๆอย่างที่โดนน้องแฮนน่าตกนะ
เขาใส่ชุดเดิมหมดเลย โอ
จริง
เอ้อ
นี่ชอบ
ฉันชอบน้องใหม่
โจลีนกับพี่ไมค์
แบบ น้องใหม่ตกอืม
จริงพี่ไมค์อ่ะ
เฮ้ย
อ่า
สุด
น่ารักเนาะ
ใกล้มากใกล้มาก
ๆจริง
จริง
พีพี ทำไมทำแบบนี้ล่ะ
อะไรเนี่ย
แต่ ของฉันและความสุขของเธอ
ฉัน
เออพี่ไมค์ เขาเล่นหนังด้วยนะพี่เรื่องอะไรนี่แหละ ไม่ละครละครผิด อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ
อุ้ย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  Come on come on
ได้บอก
ได้บอกไม่ใช่เขาพูดว่า
เบโบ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 เฉยๆป่ะ
บอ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 
แม่บอกแม่บอกแม่บอก
แบบ
เออ
เออแค่เสียงอ่ะ
<laughs>
ของเราคือน้ำลายพ่นนะ
ลายดอก
<laughs>
เช็ดจอเช็ดจอ
เช็ดต่อ
อุ้ย
เออทีละคนทีละคน เออ
เออ
น่ารักจริงนะ
จริง
ก็คือสองคนนี้คือสูงจริงๆเนาะ
จริงสูงมากอ่ะ
จริงโอ้ยเจ้าลินน่ารัก
คือแบบ โออีฟคือนี่ไปเลยอ่ะ
ตัวเล็กไปเลยอ่ะ
ฉันรักเลย
อืม
มึงเสียงเหมือนยุงเลยอ่ะพวกเราอ่ะแบบ <laughs> วิวิวิ
เออ
วิวิวิเสียงเหมือนยุงอ่ะ น่ายา
เฮ้ยน่ารัก
เออ
เออเขาทำเขาทำฉากอะไรดีเออ
สดใสเวอร์
จริง
เอ้ยต้องเหนื่อยป่ะ
เออเอาทีละสามทีละสามต้องทีละสาม
นี้เราบ้างดิ
เพราะถ้าทีละหนึ่งจะเยอะไป
ของเรา
เอาจริงคือน้องอา อายนี่คือเมื่อยขาแล้วนะคือ
T-Pop Stage Show
เนาะเพราะ
ย่อนานมาก
จริงย่อ
อยู่หน้าย่อ
กว่ากว่า
ฉันแอบไปดูเบื้องหลังมา
แล้ว
ก็คือเบื้องหลังตั้งแต่แบบ
เออยังไง
อืม
อัดเสียงใช่ป่ะอัดเสียงทีละคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเบื้องหลังการทำ
behind the scene
เอ็ม วี ก็คือโดนตกหมดเลย
อืม
ปกติก็คือดูพีพีบิวกินอยู่แล้วใช่ป่ะกับพวกเราใช่ป่ะแต่คือพอไปดูก็คือ
จ้ะ
อุ้ยทำไมพีพีแบบว่าเออน่ารักขนาดนี้วะอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
เออเนาะเขาขี้อ้อนอ่ะ
นั่งเล่นเออนางเล่นกับทุกคนเลยอะแล้วก็แบบเล่นกับน้องโฟอีฟก็คือน่ารักมากแล้วน้องน้องโฟอีฟแต่ละคนก็คือ
เออ
น่ารักมาก
ใช่พี่พี่ดูเป็นคนที่แบบเข้ากับคนง่ายมากเนาะ
เนาะ
มาก
แบบเออมันเลยแบบ
แต่ว่าเราจริงๆแล้วเราว่านางแบบเป็นแบบ introvert นิดนึงนะ แต่เหมือนพอแบบไปเจอไปเจออะไร
ใช่ใช่ใช่ดูมี เออ
ไปเจอคนอื่นเนาะก็จะแบบ
ไปแบบอะไรเงี้ยก็คือพร้อมเออพร้อมที่จะแบบเขาเรียกอะไรวะเนาะ interact กับคนอื่นอะไร
เข้าถึงเออ
เออ
เงี้ยเออ
ใช่
น่ารักจริง
เออน่ารักจริงๆน่ารักน่ารักหมดเลยเนาะน่ารักโฟอีฟนี่คือแบบยิ่งยิ่งดูยิ่งแบบเออยิ่งชอบเข้าไปอีกอ่ะเออ
เขา เนาะ ใช่ อุ้ยเขาเขาแบบเก่งมากเลยนะพวกแบบร้องเพลงพวกเต้นอะไรเงี้ยแบบ
เออ
ใช
คือกว่าจะเป็น
่
อืม
ในเนี้ยเขาเขาประกวดมาถึงมาเป็นโฟอีฟอะจริงๆร้องเพราะ
ก็คือแบบ เขาก็ต้องสู้กันมาเนาะกว่าจะมา
ใช่
ถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ยส่วนพีพีบิวกินนี่เราก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วเพราะเราก็กรี๊ดมาตั้งแต่แรกๆแล้ว
ใช่ <laughs>
เลเลือกถูกเนาะโอ้เลือก
จริง
เออ
เก่งว่ะ
สังเกตสังเกตในเพลงเนาะ
จริง
เคมีดี
พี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 กับบิวกินก็คือแบบจะเต้นแบบเบาๆอะไรอย่างงี้เบาๆเป็นแบบนี้แต่ก็คือน้องโฟอีฟก็คือใช่น้องโฟอีฟก็คือจะเต้น
อืมใช่เขาไม่ยกขานะ
ฉันเก่ง
แบบจัดเต็มแล้วในเบื้องหลังอะเขาก็จะพูดประมาณว่าเนี่ยคือน้องๆโฟอีฟเขาเป็นแบบมืออาชีพด้านการเต้นอะไรเงี้ยด้านการแสดงอย่างนี้อยู่แล้ว
เออ
จริง
ก็คือแบบเออต้องให้น้องๆจริงอ่ะเออ
เชื่อ
คือจริงๆพอพอเวลารู้ว่าอ่ามาจากเวทีประกวดอ่ะส่วนใหญ่พอเป็นเวทีประกวดเขาต้องแบบฝึกเยอะๆมากๆอ่ะกว่าที่เขาจะมาถึง
อืม
อืม
จุดจุดนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย่เนาะ
ใช ใช่ใช่ใช่
มันต่างกันอ่ะบางคนบางคนอ่ะโอเคอาจจะไม่ได้มาผ่านเวทีประกวดแต่เขาก็มีความสามารถด้านนั้นที่ที่คนดึงมาเห็นว่าเออเขามี
เนาะ
อืม
ความสามารถด้านนี้อะไรเงี้ย
พรสวรรค์
ใช่ความสามารถด้านนี้แต่โฟอีฟก็คือ
กับกับพรแสวง
ก็คือใช้แบบเนาะความพยายามอ่ะ
ความพยายาม
อืม
ความพยายามของพวกนาง
อยู่ที่ไหน
ความสำเร็จ
อยู่ที่นั่น
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหน
ก็คือน้องๆอ่ะความสำเร็จอยู่ที่นั่นแต่เรา
<laughs> อยู่ที่ไหน
ใช่
เนี่ยอยู่ที่ไหน
เออแต่ของเราเออ
อยู่ที่ไหน
ที่ไหน
อยู่ที่พวกเราทุกคนนี่แหละยังไงก็อย่าลืม
โอเค
อ่า
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
อาเซลมาก
hard sell มากจริง
โอเคโอเคต่อไปต่อไปอีก
<laughs>
โอเค
คลิปหนึ่ง
ไปไปไป
อ่ะเดี๋ยวเรา ไปดูน้อง
let's go
บี เอ็น เค สี่สิบแปด
<laughs> เออน้องฟอน
อ่า
เกล
หกคนนะมิโอ
แก้วมิโอร
เมีย
ริ
ิ
ริ
น้ำหนึ่ง
หนึ่ง
ปูเป้
เอ๊ะตะวันอุ้ย
อุ้ยนี่รุ่น
มาหก
รุ่น
หนึ่ง
คน
รุ่นสองคนเดียวเอง
มาเฉพาะรุ่นหนึ่งเออมีรุ่นสองใช่
เออ น้องฟอนรุ่นสองน้องอันรุ่นหนึ่งหมดอืม
เซนเตอร์
เหมือนแบบเจนเวทีไงรุ่นหนึ่งหรือเปล่าเกี่ยวหรือเปล่า
ตึง
<laughs>
เขาเลือกยังไง
ตึง
เออ
ตึงตึง
ไปทุกคน สยบนา
Sayonara
คูโร
ร้องไง
ท้องทะเลสีคราม
วิ่งและ
ระยับตา
ตา
ได้เขาบน
เหมือนกัน
เธอเพียงใด
ฉัน
เธอยังคงแวกว่ายขึ้นมา
สยบนา
Sayonara
คูโร
โอ
อุ้ยเขาเขาถือไมค์เลยไม่เห็นท่าอุดจมูกอ่ะ
มอบใจ ไป แต่เธอคงไม่รับรู้สัก
<laughs>
อ๋อเออใช่
เลยหากสายยังคงรออย่างเงาเงา
อุ้ยอันนี้ไม่ไม่มีนี่เนาะเขาเรียกอะไรนะแบบอุปกรณ์อ่ะเขาเรียกอะไรวะอุปกรณ์อ่ะเป็นเป็นแบบสกรีนอย่างเดียวเลยอ่ะ
เออใช่ไม่มีแบบพ็อปตกแต่งเวที
เออน่าจะมีหน่อยนะจริง
อ่ะ
ไม่ไงข้างหลังก็ทะเลไหม
น่าจะมี ไม่ไม่หมายถึงแบบอุปกรณ์อ่ะ
ไม่ได้อ่ะต้องเยอะกว่านี้แบบเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
เนาะ
ที่ลอยตรงนั้นเห็นกันอยู่
มัน
ก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าเธอจะพาไปได้ไหม
โยโย วะ ไม่ได้ไหม เออ อุ๊ย
ขอบที่กางเขตแต่
เอ๊ะ
เบียดนิดนึง
ว่ามัน
เนาะ
ไปได้ไง
<laughs>
ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะหกคนเนี่ย
นี
คง่ไม่อาจว่ายไปไกล
อืมน่ารักมากเลยอ่ะมิโอริอ่ะ
เนาะ
เออ มีความญี่ปุ่นญี่ปุ่นอยู่สูง
ใช้แค่ผ้าเช็ดตัวมาห่อ
จ้า
สูงมาก
ในใจยังแอบสั่นไหว ขอเธออยู่ตรงนี้ไม่มีใครได้ไหม
เออ
ภายใต้แสงอาทิตย์ที่มีแค่เพียงเราสอ
เราสอง
อ้าวไปทุกคน
ง
ใจเยอะ
อาจจะ
เอ้า
ใน
ร้องผิด
มันจะปวดเหลือเกิน
มีน้ำตา
น้ำตา
จะใกล้
จะไกล
จะไกลขอเป็นเธออยากจะเจอมีแต่เธอทุกเวลา
ชอบท่าเนี้ย
เออ
คือรอโอรู้มันแอบเก็บไว้
เอ๊ะถ้า มันก็ต้องใช้ไมค์อะเนาะ
จะรู้ไหมว่าฉัน
เอ๊ะถ้าถ้าถ้าแบบไม่ไม่ถือไมค์อะได้ไหม
แบบใช้สายอย่างนี้เหรอ
เออ อันไหนดีกว่าไม่รู้ วู้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ท่าน้ำหนึ่งอ่ะตึ๊ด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 
<laughs> ฟรีสไตล์
ไม่ใช่เป็นแค่เพียงศาสตร์ที่ไว้เล่นน้
<laughs>
เฮ้ยพื้นมันเป็น
ำของเด็ก
มันเป็นทะเลด้วยนะเนี่ย
ทราย
จริงเห
ไม่
ปะ
เป็น
รอ
สกรีนเหรอ
ปลาดาวอ่ะ
ที่
คือเป็น
อ้าวเห
พื้นมันเป็น
ทราย
รอ
สกรีนเหรอ
จะลงไป
ไม่เห็น
ใช่
เออจริงแต่มองไม่เห็นว่ะ
เออว่ะพื้นเป็นสกรีน
ความเป็นผู้ใหญ่
เป็นปลาดาวเมื่อกี้
เออ
อิสระที่มัน
มิริ
ไปไกลมากมายก็เพราะว่าฉันคงไม่อาจก้าวเข้าไปถึงใจเธอ
อ๋อพอมันพอมันมีน้อยเนาะมันมันแบบ สองหนึ่งอะ
อืมใช่
เธอยังเป็นเหมือนเดิมในวันนั้น
เดิม
เธอยังคงไขว่และคว้าที่คอยแข่งกับใครๆตลอดเวลาจุดหมายที่เธอว่ายไป
<laughs> น้ำหนึ่ง
บอกได้หรือเปล่าเธอ
เออ
สยองนารา
นา คุ
คุโรโอรุท้องทะเลสีคราม
ระยับตา
แดดเผาบนกาย
ชอบท่านี้เหมือนกันนะจึ๊กจึ๊กจึ๊ก
เธอ ยังไงในของเธอ
เนาะ
จึ๊ก
ยังคงแหวกว่ายขึ้นมา
แบบไว้ขึ้นมา
สยองนาราคุโรโอรุมอบใจไปให้เธอเพียงใด
เธอเพียงใด จะก็ไม่
แต่เธอคงไม่รับรู้สักนิดเลยหากสายยังคงรออย่างเงาเงาฤดูร้อนอย่างเราทำไม
รับรู้สักนิดเลย ดูรอยแกล้งเราทำโอ้ยเอ้ยเป็นฟองเป็นฟอง mermaid
อ่า
เออ
เนี่ยแหละ
ตื้อ
ตืดตืดตืด
ตื้อตื้อ เออ
ชอบมือมีความแบบนี้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เนาะแบบ
อืม
มีความแบบ
เป็นไอ้นี่ป่ะปะการัง
ปะการัง
เออ
อ๋อเหรอ
เออเออ
อาจจะ
มีความลีลาดอยู่เบา
ตื้อ <laughs> อีเด กูเอาแล้ว
เอาใจเย็นใจเย็น
เจ็บคอ
แดดที่เผาคงไม่นานก็
พอร้องอ่ะเนาะมันต้องแบบบีบเสียงนิดนึงอ่ะ
ๆเนี่ย
เท่าไร
เธอรู้ไหมว่าหัวใจที่รออยู่ต้องการ
สิเจนมาเลี้ยง
มาหล่อเลี้ยงต้องการเพี ยงแค่เธอมีใจ
ใจ
ไม่รู้เธอเข้าใจ
สุดท้าย
บ้างไหม รักเธอมากเกินใครๆได้ยินลมหายใจบ้างไหม
วู้ วู้ ตึ๊ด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 เออ วู
เออ้เออ
เออเห็นทุกคนเห็นทุกคน
ซูม zoom in zoom in
โอ้ยมิวอย่าทำผมนี้น่ารักเนาะ
<laughs>
เอ
เออ
อ
เออ
เออแสดงว่าเขารู้ใช่ไหมว่ากำลังจ้องใครอยู่อ่ะ ถูกป่ะ
รู้สิ
น่าจะแบบรู้
หรือว่า
มันน่าจะมีไฟอ่ะ
หรือว่าก็สุ่ม
น่าจะ
เอ๊ะ
ๆหรือว่า
มีไฟ
มันไม่ได้
สุ่มๆแล้วก็ตัด
มันไม่ได้ทีเดียวแล้วก็นี่นะ
มันน่าจะมีไฟที่มันน่าจะมีไฟที่เหมือนกับว่าแบบ
กล้อง
กล้องมัน
กล้องไหน
น่าจะเห็นน่ะเออ
ใช่ ไม่แน่อาจจะเป็นแบบว่าเหมือนกล้องนั้นอะ
เออ
ขึ้นมาแล้วก็มองกล้องนั้นทุกคนอะพร้อมกันแล้วก็มาตัดเป็นช็อตช็อตหรือ
แล้วก็ไปแยกเนาะ
เออ
เปล่า
เออ
อาจจะแบบใช่อาจจะตัดแยกอันนี้ก็ไม่รู้
แต่แต่จะรู้ว่ากล้องอะ
แต่ว่ามันก็น่ามันก็น่าจะมีแบบคนข้างหลัง backstage ที่แบบว่าเขาบอกจังหวะแล้วว่าเออเสร็จแล้วอะไรเงี้ย
เขา เขาอาจจะบอกเออ
มั้งอืม
แต่ว่านิดนึงว่าแบบคือความรู้สึกอะเหมือนฉากอะ
ฉากข้างหลัง
ฉากน่าจะแบบสี
มันโล่งไปนิดนึงเนาะ
ไอไอสกรีนอะน่าจะสีเข้มกว่าหน่อยอะอันนี้เหมือนแบบพาสเทลไปอะเออแล้วก็ คุณมีอุปกรณ์แล้วแบบจริงน่ารักมากเลยอะเป็นทะเลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เนาะคือคือด้วยความรู้สึกว่า เราอ่ะก็เคยเห็นฉากแบบทะเลทะเลอย่างอ่ะเมื่อกี้นี้ใช่ป่ะที่แบบว่า
ทีป๊อปอืม
อืม
เป็นบิลกินพี่ๆน้องโฟอีฟใช่ป่ะฉากก็ยังเป็นทะเลที่แบบตั้งขึ้นมา
ใช่ โอ้
หรือว่าเป็นของโล
โลเล
โลเล
เลใช่โลเลของแอตลาสตอนนั้นก็เป็นฉากทะเลที่แบบเออก็ทำฉากขึ้นมาเป็นทะเลเนาะหรือว่าเป็นคอนเซ็ปต์ของเขาที่เขาออกมาอยากให้ออกมาอย่างนี้แล้วก็โฟกัส
อืม
อ่า
ที่ตัวน้องหรือเปล่า
โอ้
อาจจะ
ไม่
เออ
ไอไอตอนตอนที่เป็นน้อง รุ่นสามอะรู้สึกว่ามันเหมือนมันไม่แบบไม่ไม่จืดอะแต่อันนี้รู้สึกว่าจืดนิดนึงนะหมายถึงฉาก
อืม
อืมด้วย
หลังนะ
อืมอืม
ไม่
ด้วยความ
อืม
จืดเพราะว่าเพราะว่าสีชุด สีชุดเพลงนี้มันเป็นพาสเทลด้วยหรือเปล่าแล้วฉากมันก็เป็นพาสเทล
อืม
อ๋อเออว่ะเออจริงจริง
คือสีมันไม่ค่อยเด่นอ่ะเออ
มันเลย มันเลยกลืนอ่ะอืม
ใช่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 เออเออไม่แน่เนาะ
อืม
จริงเคยนี้ก็โอเคแหละแต่ว่าเออถ้า
สีจี๊ดขึ้นมา
เออเนาะ
แต่จริงๆเนาะถ้าถ้าถ้าสังเกตดีๆอะเวลาเวลาไปเวทีหรือไปอะไรเงี้ยที่มีแสงส่องเข้ามาอีกอ่ะคือถ้าสีมันจืดอยู่แล้วอ่ะแล้วยิ่งเจอแสงไปอีกอ่ะมันจะยิ่งจืดเข้าไปอีก
เนาะมันจะ drop
ฉันก็ว่าอยู่ทำไมหน้าฉันกลืนก็คือ
แสงส่อง
แสงส่อง
ได้เหรอแอม ดู
ได้ค่ะเออแต่เขาทำไมเอารุ่นหนึ่งหมดเลยเนาะยกเว้นน้องฟอนต์
แย่งกันพูดกันไม่ได้ยิน
ถ้าทำจริงก็ต้องเป็นมิวสิกเนาะ
สังเกต อ่าใช่แต่สังเกตทุกเวทีที่ไม่แน่ใจว่าทุกเวทีที่ไปหรือเปล่าเนาะเขาจะแบบพก center ไปหนึ่งคนไม่พกใช่ไหมเห็นเห็นบางครั้งก็แบบบางครั้งก็ไปเอย่าไป
แต่ก็น่าน่าจะเอา น่าจะเอา center ไปด้วย
เออแบบหนึ่งคนอะ พกพกไปด้วยหนึ่งคนแบบบางครั้งก็ไปเอย่าบางครั้งก็
พก พกไปด้วย
น้องฟอน
มิว
เหมือนพกยาดม
อะไรเงี้ย
สิก
เหมือนเอาใส่กระเป๋าไป
เหมือนพกยาดม
เอ๊ะแต่น้องน้องแชมพูก็อาจจะไม่ค่อยเนาะเพราะเขาอยู่เชียงใหม่เนาะ
เออ
อยู่เชียงใหม่เออแต่ว่าอาจจะมีบ้างที่แบบเออโดนพกไป
อืม
<laughs> ตัวเล็กไงไซส์ไซส์เล็กพกพกพกง่าย
หนึ่งหนึ่งในสี่ หยิบมา
อ่าพูดถึงพูดถึง Sayonara Crawl ขนาดนี้นะคะเราก็ได้ทำการแจกไปแล้วเนาะสำหรับบัตรจับ
เออใช
ใช
มือห่กใบ
่
เราก็คือแจกวันนี้ไปเลย
แสดงความยินดีแสดง
ใช่
แจกไป
ความยินดี
ตอนแรก
แล้ว
กับผู้โชคดีด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ตอนแรกก็คือ
ประกาศผลแล้วนะคะ
ตอนแรกเราก็คือแบบว่าอยากจะร้อยครบแบบเอ้ยพันพันซับก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าอีเวนต์อ่ะเขาจะจัดขึ้นวันที่สิบห้าสิบหกนี้แหละ
ใช่
อืมเราก็เลยแบบอยากให้แบบไปจับมือ
อืม
ไปทันสิบเดี๋ยวเดี๋ยวสิบสี่สิบห้าเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์
น้องๆกันก็คือแจก เรียบเลย เอ้ย สิบสี่สิบห้าเลื่อน
สิบ
เออ
วันเขาเฉยเลยมามา
ห้า ก็เนาะคลิปนี้เนี่ยเราก็ดู T-Pop Stage เนาะสอง สองเพลงเนาะที่เป็นเพลง
ใช่
อ่า
แรกเลยปะ
แลกเลยปะ
ลืมเอาลืมเอาลืม
อ๋อแรกเลยป่ะ
อ่ะลืม
เน็ตเน็ตอินเทอร์เน็ตแหละใช่ไหม
อ๋ออ๋อโอเคโอ
อ๋อ
ค้าง
เน็ตเมื่อกี้
เคโอเค
ค้าง
เน็ตเน็ตค้างค้างเออ
เน็ตเน็ตไม่พอเน็ตไม่พอ
ใช่เน็ตไม่พอหน้าเสียอยู่นะเมื่อกี้เน็ตไม่พอเมื่อกี้หน้าเสียอยู่
ตาตากระพริบอยู่นะตา
แบบ
ตาก็คือแบบขอความช่วยเหลือแล้วอะมึงมึงมึงแบบส่งให้กูหน่อยส่งให้กูหน่อย
มึงบอกกูบอก เออ
เลย
ไอเพลงนึง
อ่ะเพลงเลขเลยป้าอ่ะแล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็
แรกแรก
แรก
คือไซโยนาระ
แรกแรกไม่ใช่เลข
แรก แรก
ลิ้นมันพังกันไปหมดเลยอ่ะ
จริงเลยอ่ะ so sorry อ่ะ แรกเลยป้ายา
ยา
เอาแง่
ฮูป่ะ ยาฮูป่ะ
หู
ฮู
ยาฮู
วีหู
วีฮู
หรือยูฮู อ๋อ
หูยหู มึงนี่นะ
ผิดหมดเลยทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ
เขาก็ร้องให้ฟังอยู่ว่าหูวิหูวิหูวิหู
บ้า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 
ไม่
แต่จริงๆเขาพูดว่าได้บ่อได้บ่อนะบิวกินร้องได้บ่อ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 นะ
ไม่ ไม่ใช่
แม่บอก
แบบอ๋อแบบบ่อเบ๋ปะ
แบบอแบบอใช่แบบเหมือนแบบแบแบ ฟังแบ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 
โอเคป่ะป่ะ
อ่ะกูว่ายกให้คนอื่นพูดต่อดีกว่าส่งต่อ
แล้ว อ่ะ คาดว่าจะผิดพี่ว่าเลย
จริง
โอ๊ย ตายละ เมื่อกี้เราก็ดูกันไปสองเพลงนะคะก็คือเพลง แรกเลยปะหูวิหูกับ
เออ
Sayonara Crawl ค่ะ
เออ
ถูกต้อง
อ่ะต่อสิ
เนาะแล้วก็เราก็จะติดตาม พี พี Grid Billkin โฟร์ อีฟ แล้วก็ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท
บี
แล้วก็ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ด้วยเนาะทุกรุ่นเลย
อืม ใช่
เนาะและที่สำคัญ
อย่าลืมติดตามใจ
เราก็จะติดตามไม่เราก็จะติดตามช่องแห่มาดู
พวกเราเอง
พวกเรา
ด้วยนะคะพวกเราเอง สี่ช่องทาง ก็คือ YouTube Twitter TikTok แล้วก็ Facebook ค่ะ
ค่ะ
อุ้ยข้างผิดอีกข้างอีกแล้วอ่ะข้างข้างนี้
ประจ
ค่ะ
งง
ใครที่ถูกใจคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ
ดื้อดื้อดื้อ
แล้วสำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะแห่มาดูแห่มากินแห่มาเมาส์แห่ไป
ดูอะไร
ทำอะไรสักอย่าง
แห่มาดูอะไร ก็อย่าลืมติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้ บา
บ๊ายบาย
ย
ทุกคนเห็นความผิด
ทำไม
อยากโชว์อยากโชว์
สังเกตไหม
เสื้อมันเป็นแบบนี้
ทุกคนเห็นแบบ ทุกคนเห็นแล้วรู้สึกหายใจไม่ค่อย
ไม่
จริงๆไม่ใช่ไม่ใช่เสื้อ
ออกไหม
crop นะจ๊ะเสื้อนางซื้อมาจริงๆเอาเอาคอลงหน่อยลูกมันล้างมันล้าง
ดึงดึงลงนิดนึง ดึงลงนิดนึง
จริง
ไม่เป็นเสื้อหลุด
เออ
คิว ซี เป็นเสื้อหลุด คิว ซี ก็คือสกินผิด
ไม่ผ่าน
ผิดด้าน
จริง
จริงๆไหมอยากโชว์อยากโชว์
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่รู้ เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าใส่อยู่
เออ ก็คือเวลาพูดเวลาพูดนี่ก็คือเสื้อก็ล้างขึ้นไปล้าง
ไม่แล้วแล้ว
แบบโอ้ย
ขึ้นไปนะคะ
รู้สึกเฮ้ยใคร
คน
ติดคอ
มาบีบนึกว่าผีหลอกไงแบบเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
แล้วคนดูก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมทำไมดูคลิปนี้แล้ว
ไม่ใช่
ทำไมแปลกๆ
รู้สึก หายใจไม่ค่อยทั่วท้องแบบ
คอล้าง
เสื้อ เสื้อมันดึง โอ้ย